ไหนเลือกซาลาเปาให้หน่อยดิ
อันนี้ ซาลาเปาอันนี้
จริงดิ
จะหมดกล่องแล้วยังไม่ออกเลยซาลาเปา
เออ เราก็เลยต้องซื้อยกบล็อกนี่แหละ <laughs> เพราะเราเลือกไม่ได้ ว้ายจุกมาอีกแล้วตัวอะไรกันนะอุ้ยสีขาวซาลาเปานี่แหละป้านี่
อืม
ซาลาเปาจริงด้วย 1 2 3 5เอาป้าได้จริงๆอ่ะ แล้วเราก็มีซึ้งด้วยนะ
เซลล์หลงเปาด้วยนี่หว่า
นี่
อืม
ตั้ง ดูแข่งก่อนได้ป่ะ
อืม
แข่งก็ทำดีอยู่ ออกตัวที่10จ้ะ ไป